เกรซอภินพิชชา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปที่พูดจริงๆไม่อยากทำเลย มันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะคะ แต่เชื่อว่าทุกคนต้องทำนั่นก็คือ เตรียมสอบนั่นเองนะคะโอ้พูดแล้วน้ำตาจะไหล ก็คือคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นเขาดาวก่อนสอบ ก็คือตอนนี้เหลือเวลาสี่วันนะคะ ก็จะเป็นสอบ final นั่นเอง ฉันจะตายแน่ๆเลยวันที่ฉันเรียนไม่เก่งนะทุกคนจะบอกว่าเกดเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเลยนะคะ ก็คือคะแนนอันไหนผ่านเกรดสองมาคือดิฉันโอเคแล้ว แต่ว่าแบบมันไม่ใช่ไม่พยายามนะ คือแบบพยายามอยู่ แต่ว่าแบบไม่ไหวแล้ว แบบจะตายไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ก่อนก่อนสอบ อืมลืมหมดแล้วแหละ พูดจริงๆ อ่ะ ก็อย่างแรกก็คือ จริงๆอ่ะ เรียนเสร็จแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สามารถส่งงานได้ แต่ว่าจริงๆมันส่งได้วันสุดท้ายเมื่อวาน แต่สำหรับบางงานที่ดิฉันค้างจนแบบ โอ้ครูไม่ไหวแล้ว ครูแบบครูเลยให้ส่งต่อได้นะคะ ก็คือเนี่ย แบบบางวิชาก็คือเกรดมันไม่ไหวแล้ว <laughs> ก็เลยแบบครูเลยเหมือนแบบอ่ะเออทำไปเถอะส่งงานมาก็พออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อวานดิฉันได้เคลียร์ไปทั้งหมดเกือบสิบงานถึงละสิบนั่นเองเพราะว่านั่นแหละดองมาค่อนข้างเยอะนะคะ คือดองแต่พยายามเคลียร์แต่ว่ามันใช้เวลาก็เลย ดองค่อนข้างนานอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดงานให้ดูว่า เราทำไปทั้งหมดกี่งาน แล้วก็ค้างไว้กี่งานกับเหลืออีกกี่งานที่ต้องส่งนะคะ จะตายแล้วไม่ไหวแล้ว ฉันจะลาออกแล้วโรงเรียนนี้ไม่ไหวแล้วอ้าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนโหลดแป๊บนึงอ้าได้แล้วนี่ อันนี้คืองานทั้งหมดที่ได้ทำไปแล้วนะคะ นี่ดูอ่ะ เยอะ เยอะแบบเยอะมากคือแบบ ไม่คิดว่าแบบตลอดชีวิตอะคือโรงเรียนเก่ามากสุดอะงานอะคือร้อยสองร้อยเอง เพราะว่ามันเป็นงานที่ใหญ่แต่ครูให้เวลาแบบประมาณแบบเป็นเดือนสองเดือนเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยในการทำหนึ่งงานใช่ไหมแต่มันเป็นงานที่ใหญ่ แต่โรงเรียนเนี้ยมันเป็นงานยิบย่อยงานใหญ่ก็มีซึ่งงานใหญ่อะไม่เข้าใจว่าให้เวลาน้อยไปไหมสองอาทิตย์แบบเนี้ยคือมันค่อนข้างเวลาน้อยเกินไปอะแล้วมันมีงาน ซึ่งเฉลี่ยแล้วเดือนเนี้ยไม่ใช่เดือนนี้เทอมเอิมตั้งแต่เรียนมหนึ่งมางานประมาณหกร้อยงานนะคะหกร้อยฉันจะเอาสมองที่ไหนฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปนอน คือตลอดเอิมเทอมสองประมาณครึ่งเทอมหลังเนี่ยดิฉันนอนแบบตีหนึ่งตีสองทุกวันแล้วตื่นเช้าไปโรงเรียนทำได้ยังไงก่อนจะตายแล้วคือไม่คิดว่ามันจะต้องเรียนหนักถึงขนาดเนี้ยอ่ะเราก็จะมีงานค้างนะคะ เมื่อวานมีประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบแปดงาน ตอนนี้ลดเหลือ เอิมสิบแปดงาน ก็คือสิบงานพอดีนะคะ แล้วก็ยังมีงานที่เมื่อวานเคลียร์ต้องส่งไปประมาณสองงานเฉลี่ยแล้วไม่ใช่สิบงานทุกคนทำไปประมาณสิบสามงานมั้ง คนเดียวตายแน่ๆ แล้วก็อ่ะ ที่ต้องส่งนะคะ อีกสิบสี่งานนั่นเอง อืม สิบสี่งานวันนี้งานหนึ่งแต่ที่เหลือ เททิ้งให้หมดเลยไม่ไหวแล้ว ก็ประมาณนั้นนะคะ ที่เราจะต้องทำส่งในวันนี้ประมาณ สี่ห้างาน เพราะว่าสามงานเป็นงานค้างไปแล้วที่ครูแบบส่งเถอะครูไม่ไหวแล้วครูแบบคงแบบจะตายกับเกรดเกรดนะคะ ก็เดี๋ยวไปเคลียร์งานกันดีกว่าค่ะ มา มา วันนี้เราจะมาเคลียร์เอิ่ม เอิ่มวิชาเฮลกันนะคะ เป็นใบงานซึ่ง โอ้ยจะตายอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> เรามาเคลียร์กันดีกว่า ตายแน่ๆ มาก่อนทำงานนอกเรื่องนิดนึง ฟังเพลงค่ะ เยี่ยมเลย
คุณคะตอนนี้ Health คือเสร็จแล้ว แล้วก็งานทุกงานตอนนี้คือเรียบร้อย ไม่เรียบร้อยหรอกแต่ว่าแบบที่มันจะต้องส่งคือเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้คือเสียงอู้อี้ไม่ไหวแล้ว ก็คือต่อไปเราจะมานั่งติวสอบกันนั่นเองนะคะ ดูดิเสียงตายแล้วอะอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปติวกันค่ะ วันนี้เราจะเริ่มที่ Science ก่อนนะคะ คือ โอ๊ย <laughs> ขอไปเคลียร์กับตัวเองแป๊บนึง
ทุกคนไม่ไหวแล้วอะมันแบบ เออคือมันนั่งอ่านตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะเที่ยงคืนแล้วก็คือ ไม่เข้าสมองด้วยทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ไปนอนเถอะพรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน บ๊ายบาย ทุกคนเช้าอีกวันแล้วนะคะ เมื่อคืน เออช่างมัน เมื่อคืนคืออ่านไม่เข้าสมองเลย ตอนนี้ก็เลยมาคอกับกินนะคะ แล้วก็นี่คือสรุปทั้งหมดมีสี่สิบหกหน้าแม่เจ้า ก็คือนั่งอ่านไปยาวๆนะคะ ทุกคนคะก็คือติวตอนนี้คือแบบจะตายแล้ว คือไม่ไหวแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็เลยอู้มานั่งกินขนมนั่นเองนะคะ คือแบบดูสภาพน้ำก็ไม่อาบ นั่งติวสิวก็ตอนนี้ก็แบบเพิ่งกดสิวเมื่อวานก็แบบเละเทะเจ็บมาก แล้วก็ตอนเนี้ยสมทางสมองและหัวใจก็คือเจ็บมาก คือคิดดูนะ ฉันไม่ชอบพรุ่งนี้ที่สอบไม่ชอบสักวิชาหนึ่ง ตาย หนักกว่าโดนหักอกก็สอบนี่แหละค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปนั่งติวต่อกันดีกว่าค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คืออ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถามว่าเข้าใจไหม
เข้าใจ
คือมันจะ จำได้แค่บางเรื่องส่วน แบบคือมันมีคำศัพท์เยอะมากๆ เพราะอันนี้มันเป็นชีวะ ซึ่ง มันคำศัพท์เป็นร้อยเป็นพันคำจำไม่ได้เลย ไม่ได้แบบไม่ได้เลยตอนเนี้ย มันช่างน่าเศร้าแต่ว่า คลิปนี้ทุกคนจะอยู่กันถึงตอน สอบจบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้หรือผลสรุปจะออกมายังไงนั่นเองก็ เดี๋ยวต้องรอลุ้นแล้วแหละ เดี๋ยวจะไปแบบ คือตอนเนี้ยพึ่งความรู้มันไม่ได้แล้วทุกคน ตอนนี้เราจะไปพึ่งไสยศาสตร์แล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนปุ๊บจะไปบนก่อนอย่างแรกเลยเนี่ย
เอาพวงมาลัยไปไหว้
ก็ อืม เดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อน แต่ว่าตอนนี้เรามานอกเรื่องกินขนมดีกว่าไหม และแล้วก็ถึงเวลาเข้าดาวก่อนสอบ <laughs> ตายแน่ๆก็คือตอนนี้เทไทยแล้วหนึ่ง เพราะว่าอ่านไม่ทันแล้วก็แบบอ่านไม่เข้าสมองแล้วตอนนี้ล่าสุดอะเออวิทย์ก็ยังงงๆอยู่ แต่ว่าคิดว่าอาจจะทำได้ก็ได้ไม่รู้ เพราะว่าตายอันนี้คือไม่ต้องงงนะหน้ามันเนี่ย เพราะว่าทาครีมมานะคะ แล้วแบบมันแฉะมากแต่ว่าแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้วทำยังไงดีพรุ่งนี้เดี๋ยวไปไหว้พระเอาละกันก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าที่โรงเรียนดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไปถามเพื่อนๆด้วยว่าเป็นยังไงก่อนสอบเนี่ย <laughs> ตายแน่ๆแล้วพรุ่งนี้คือสอบวิทย์ไทย เลข ซึ่งไม่ถนัดเลยสักวิชาเดียว สักวิชาเดียวคือเกลียดทั้งหมด แบบ <sighs> เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ไปดูกันชะตาเราจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าที่เราจะต้องออกไปสอบแล้ว เออ คือจำไม่ได้แล้วว่าการสอบคืออะไร final อะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดที่สอบคือปสองนะคะ ก็คือตื่นเต้นอยู่ แล้วก็ คิดว่าบางวิชาทำไม่ได้แน่เลยอะ
นี่อย่าเขียนชื่อผิดนะรู้เปล่า เขาบางคนนะทำข้อสอบได้อะเขียนชื่อผิดผลคะแนนอะไรอะเลขที่ผิดคะแนนไม่เข้านะ
เออ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
พร้อมตอบไหมอ่ะ
ไม่พร้อมเลย ไม่แบบไม่เลย น้ำตาตกไปแล้วบนรถ
ไม่ได้ต้องพร้อมถึงจะไม่พร้อมยังไง เกียร์ทั้งสองเกียร์ก็ต้องพร้อม
ดูดิสิวก็ขึ้นเนี่ยเครียด
เกียร์ต้องพร้อมแล้ว
ไม่พร้อม ส่งข้อสอบเปล่ากันไหม
ไม่ไหวบอกไหวไหวบอกไหว <laughs> ก็คือไม่ไหวอะไรแหละ
อืม ก็เดี๋ยวไปอ่านต่ออีกนิดนึงแล้วก็ช่างมาละ <laughs> ป๊าป๊าบอก ตกก็ซ่อมไม่เป็นไร
Same
แต่ว่าแบบพ่อแม่ไม่กดดันนะเรากดดันเองไงบ้า
เออ
เออน้ำตาไหลเวลาโทรหามาคือมันยากแบบ มากมาก
ยากมากแต่ว่ามาเรียนได้นะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้น
คือมันยากแบบ คือพอเรียนออนไลน์สลับกับ onsite ใช่ไหมมันงงมันไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็แบบ มันมันอยู่ที่แบบ ไม่รู้อ่ะไม่เคยเรียนอย่างเงี้ยแบบ
เอาจริงๆ ถ้าเกิดเข้าแลบได้ เขาก็ข้อตรงแลบน่าจะ
คือ
แต่แกไม่ได้สอบมาตั้งแต่อะไรแหละ
ตั้งแต่ปสองจำไม่ได้แล้วสอบคืออะไรแล้วแบบไม่ชินเลย อืม ก็เดี๋ยวคาบต่อไปไทย
ไม่อ่านแล้วหนังสืออะ
ไทย ไทยหนักกว่าวิทย์อีกอะ
ไปนั่งเล่นเกมดีกว่า
กะเดี๋ยวป๊าป๊าบอกจะพามาซ่อม
โอ้ยชิว
ชิวๆน้ำตาแตกจริงๆแล้วได้กลุ่มมันนับดิ
เนี่ย
ๆไม่ไง
หนึ่งสอง สาม
ไม่อยากแตกเพราะว่าถึงมันแตกไปมันก็แบบไม่
มีคนนี้แตกแต่ว่าไม่เยอะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรแต่มันได้ระบาย
ไม่ได้ช่วยอะไรแต่มันแค่ระบายแต่เขาแบบจะไม่สวยทุกคนไม่ใช่อะไร
ดูดิ คือพอร้องไห้ปุ๊บหน้าแดงสิวมันก็เห่อะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็คือ ถ่ายตอนสอบเสร็จคาบแรก จนตอนนี้เสร็จทุกวิชากลับบ้านไปแล้ว คือเสียน้ำตาไป สองรอบ ช่างน่าเศร้าแต่ว่าจริงๆ สอบวิชาภาษาไทยผิดคาดนิดนึงก็คือมันง่ายกว่าที่คิดไว้นะคะ ส่วนเลขก็เว้นไปสิบเอ็ดข้อชิวๆ ก็จากสี่สิบเว้นไปสิบเอ็ดสุดยอดไหมคะมาม่า
แล้วที่เหลือคิดว่าถูกหมดไหม
นั่นสิ
<laughs> เหลือคิดว่าชิวฮะ
ไม่แต่ว่าชิวๆเพราะว่าแบบว่าครูบอกว่าถ้าคะแนน final กับคะแนนเก็บอันไหนเยอะกว่าก็เอานั้นไปนั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่า รอดรอดเลข
คะแนนเก็บคือได้เกรดสี่ไปแล้ว
ยังเกรดสองไอ้อย่างงี้นะ คือทุกวิชาถ้าผ่านหนึ่งมาคือ โอเคหมด เพราะว่าโดนหักคะแนนไปเยอะมากแต่ละงานก็คืองงว่านี่ทำอะไรผิดหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามารอลุ้นเกรดทีหลังดีกว่านะคะ ว่ามันจะเท่าไหร่ พรุ่งนี้หยุดอ่านหนังสือแล้วก็เดี๋ยวต่ออีกวัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ติดตามชมวันสอบอีกวันหนึ่งอาจจะถ่ายคลิป vlog ก็ได้ เพราะว่าตอนเย็นมีต่อกับเพื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามชมได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายมา